สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับวันที่สี่กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ การสู้รบระหว่างทางด้านรัสเซียกับยูเครนนั้นยังคงดำเนินการไปอย่างต่อเนื่องและเวลานี้ก็จะเห็นว่ายูเครนนั้นเสียพื้นที่เนี่ยครับจำนวนมากให้กับทางด้านกองทัพรัสเซียโดยล่าสุดนั้นพวกเขาเพิ่งเสียจังหวัดลูฮานให้กับทางด้านกองทัพรัสเซียนะครับโดยทหารนั้นได้ทิ้งเมืองลีซีซานและหนีออกจากพื้นที่ทำให้รัสเซียนั้นสามารถยึดครองพื้นที่จังหวัดลูฮานได้ทั้งหมดก่อนหน้านี้รัสเซียนั้นก็ยึดครองเมืองเคอร์ซอนรวมถึงเมลิโทโปมาริอูโปนะครับแล้วก็ในส่วนภูมิภาคดอนบาสนั้นก็แทบว่าทั้งหมดตกอยู่ในมือของทางด้านรัสเซียหลายฝ่ายนั้นก็มองว่าควรจะถึงเวลาที่ทางด้านยูเครนนั้นต้องเจรจากับทางด้านรัสเซียเพื่อหาข้อยุติเรื่องของสงครามไม่ให้สถานการณ์นั้นบานปลายมากไปกว่านี้ล่าสุดครับเรื่องนี้มีความคิดเห็นจากทางด้านจอห์นเคอร์บี้ผู้ประสานงานด้านการสื่อสารเชิงกลยุทธ์และมนตรีความมั่นคงแห่งชาติของสหรัฐนั้นได้ให้ข้อมูลกับสำนักข่าว Fox News นะครับว่ายังเร็วเกินไปที่จะหารือเกี่ยวกับการเจรจาสันติภาพระหว่างทางด้านรัสเซียและยูเครนเนื่องจากว่าทั้งสองฝ่ายไม่พร้อมสำหรับการเจรจาดังกล่าวส่วนสหรัฐนั้นยังคงจะเร่งช่วยเหลือและสนับสนุนยูเครนต่อไปด้วยเป้าหมายคือการทำให้แน่ใจว่า ยูเครนคือผู้กำหนดชัยชนะในความขัดแย้งครั้งนี้เนื่องจากว่าสหรัฐนั้นไม่ต้องการให้ยูเครนพ่ายแพ้ต่อรัสเซีย นอกจากนี้เมื่อถูกถามถึงการเจรจาในอนาคตว่าสหรัฐมีแนวโน้มจะผลักดันให้เกิดขึ้นหรือไม่ทางด้านจอห์นเคอร์บี้ก็บอกว่าประธานาธิบดียูเครนคงจะต้องตอบว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาสำหรับการอภิปรายเรื่องเหล่านี้ส่วนทางด้านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของรัสเซียก็ไม่ได้แสดงให้เห็นว่าสนใจที่จะเจรจาต่อรองแต่อย่างใดทั้งนี้จอห์นเคอร์บี้ได้เสริมอีกว่าสหรัฐเพียงประเทศเดียวได้จัดสรรเงินช่วยเหลือให้แก่ยูเครนไปแล้วกว่า เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าถ้าตีเป็นเงินไทยก็ราวๆ สองแสนห้าหมื่น ล้านบาทแล้วนะครับก่อนหน้านี้ในช่วงต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นทางด้านดมิทรีเปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลของรัสเซียนั้นได้บอกว่ายูเครนสามารถยุติความขัดแย้งได้ภายในวันเดียวโดยการสั่งให้กองกำลังวางอาวุธและทำความ ตกลงข้อเรียกร้องของรัสเซียและในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยครับทางด้านดมิทรีเปสคอฟก็ได้บอกว่าสหรัฐและพันธมิตรยังคงมีเดิมพันในสงครามต่อเนื่องจึงต้องป้องกันไม่ให้ยูเครนคิดถึงเรื่องสันติภาพแต่สุดท้ายแล้วสามัญสำนึกที่จะทำให้สถานการณ์สงบลงจะทำให้ทั้งสองฝ่ายเข้าสู่โต๊ะเจรจานี่เป็นความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับว่าสหรัฐนั้นเป็นผู้ที่กำหนดเกมของทางด้านยูเครนใช่หรือไม่เนื่องจากว่านี่แหละฮะจอห์นเคอร์บี้นั้นออกมาบอกอย่างชัดเจนนะครับว่ายังเร็วเกินไปที่จะให้ยูเครนนั้นเจรจาสันติภาพกับทางด้านรัสเซียแล้วก็ยังบอกด้วยว่าสหรัฐนั้นยังคงจะเดินหน้าเนี่ยครับหนุนทางด้านยูเครนทำศึกกับรัสเซียต่อไปครับ